สวัสดีครับพบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับ คือวันนี้เรามาเริ่มองค์ที่สองฮะ เริ่มตอนบ่ายนะฮะคือองค์แรกเนี่ยเสร็จตอนก่อนเที่ยง ส่วนองค์ที่สองเนี่ย เสร็จตอนเย็น ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงครึ่งนะห้าโมงครึ่ง เย็นแล้วได้เวลาเลิกงานแล้วครับ เดี๋ยวต้องไปส่งแม่บ้านไปตลาดนะครับ พรุ่งนี้มาเริ่มกันต่อนะครับ นี่องค์ที่สองนะครับ วิธีการทำก็เหมือนกันนะครับไม่ต่างกันนะ ก็ ลูกค้าสั่งสององค์ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเริ่มงานกันครับ ตอนนี้ได้เวลาพักเที่ยงนะฮะเติมพลังครึ่งวัน กับพระสิงห์หนึ่งเก้านิ้วติดฐานนะครับหินเขียวอินเดีย ตอนนี้ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม องค์ด้านหลัง องค์ที่สองนี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เดี๋ยวตอนบ่ายมาลุยกันต่อฮะ รอติดตาม ฝากติดตามผลงานผมด้วยนะครับ เนี่ย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ครับผม ตอนนี้เราทำได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ กับขั้นตอนในการแกะสลักนะครับ องค์ด้านหลังนะฮะองค์ด้านหน้า แต่ก็นี้ได้เวลาเลิกงานฮะเพราะวัน วันนี้ฝนตกทั้งวันนะอากาศเย็นนะครับ ตอนนี้จะหกโมงแล้วนะครับผม เดี๋ยวฝากติดตามขั้นตอนต่อไปด้วยนะครับ ออกมาเป็นยังไงนะฮะ ค่อยๆพัฒนากันไปนะครับ ครับ ตอนนี้ได้เวลาพักเที่ยงนะฮะ พักเติมพลังก่อนนะฮะ ตอนนี้ผมทำได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม เดี๋ยวตอนบ่ายมาลุยกันต่อนะ ที่วันอาทิตย์นะฮะผมยังทำงานอยู่นะครับ ใครที่จะติดต่อลูกค้าท่านใดที่จะติดต่องานก็เชิญได้นะครับ ครับผม เดี๋ยวตอนบ่ายเจอกันครับ สวัสดีครับ พบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับ ตอนนี้ พระสิงห์หนึ่งเชียงแสนแกะติดฐานนะฮะ ขนาดเก้านิ้ว ในขั้นตอนแกะสลักนี้เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอน ส่งขัดเงาอีกทีหนึ่งนะครับ องค์แรกอยู่ด้านหลังนะฮะ นี่องค์ที่สองเสร็จแล้ว อย่าลืมนะฮะ ฝากติดตาม ผลงานผมด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำช่อง YouTube ต่อไปนะฮะ เพื่อที่จะไม่พลาด คลิป ใหม่ๆที่ผมจะอัพลงนะครับว่า คลิปต่อไปผมจะทำอะไรนะครับ เป็นการเผยแพร่การแกะสลัก วิชาวิชาแกะสลักนะครับ อาจจะไม่เก่งมากนะฮะ แต่ก็พอ เลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะ คำว่าศิลปะไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ เราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะ ใครที่จะติดต่องานก็ ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ สาม หนึ่ง เก้า สอง สาม นะฮะ หรือทาง เฟซบุ๊ก ก็ นิกรช่างแกะสลักพระพุทธรูปนะครับ ทาง เฟซบุ๊ก นะครับ งานต่อไปผมจะทำอะไรนั้น คอยติดตามชมกันนะครับ สำหรับองค์นี้ ในขั้นตอนแกะสลักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม